สวัสดีค่ะรักแท้ทุกคนคะจะไปต่อหรือพอแค่นี้ มาดูกัน ไพ่บอกว่า ทุกสิ่งทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับตัวเพื่อนๆอะที่เข้ามาดูคลิปนี้อะค่ะแล้วก็กำลังสงสัยใคร่รู้ว่า ไม่ว่ากับอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่ากับความสัมพันธ์กับงาน เพื่อนๆรู้ดีแก่ใจไม่ต้องมาถามหรอก ไพ่บอกว่าเธอก็รู้ดีอยู่แก่ใจเธอมาถามฉันทำไมอะ ทุกอย่างมันอยู่ที่เธอ โอ้ โอ้ ขนลุก ไพ่บอกว่า เพื่อนๆที่เข้ามาดูไพ่ เพื่อนๆที่เข้ามาดูไพ่ ผ่านครูบาอาจารย์หลายสำนักหลายท่านแล้วมาเจอที่ช่องคนอ่านไพ่ช่องจอยตอนเนี้ย ทราบแล้วใช่ไหมคะว่าไพ่อยากบอกว่าอะไร รักและเห็นคุณค่าของตัวเองให้เยอะๆแล้วรักแท้ที่เชื่อมั่นที่ร้องขอจะมาในวันที่ใช่ ตอนนี้ รักและให้เกียรติ เห็นคุณค่าของตัวเองก่อน ดูแลหัวใจตัวเองด้วย เชื่อมั่นมาโดยตลอดไม่ใช่หรอ ว่าตัวเองคือรักแท้ รอก่อนได้ไหม รักแท้ที่ร้องขอจะมาในวันที่ใช่ แน่นอน ชอบเพลงนี้ ไม่รู้ว่าคือความหมายอะไรแต่แบบ ชอบ <sighs> มันเป็นแบบนี้มานานแล้วไม่ใช่หรอ มันเป็นแบบนี้มาบ่อยแล้วไม่ใช่หรอ เราคือรักแท้ แต่เขาคือคนที่คิดคดทรยศหักหลังไม่ใช่หรอ เขานอกกายนอกใจไม่ใช่หรอ แล้วยัง แล้วจะยังมาสงสัยทำไมว่าจะไปต่อหรือจะพอแค่นี้ ที่ผ่านมาที่โดนกับตัวเองที่เจอกับตัวเองที่ถูกเขาปกปิดปิดบังซ่อนเร้นอะไรยังไงไว้อะ มันยังไม่ชัดเจนอีกหรอ มันยังไม่ใช่คำตอบที่จะชัดเจนในใจของเพื่อนๆที่เข้ามาดูคลิปนี้ในตอนนี้อีกหรอว่า จะไปต่อหรือพอแค่นี้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะที่รักจ๋า ขอบคุณที่ติดตามนะครับ นะคะ คอมเมนต์น่ารักน่ารักนะคะ จอยยินดีมากๆเลยนะคะที่ คลิปของคนอ่านไพ่ คนนี้มีประโยชน์ฮิวใจให้กำลังใจต่อเพื่อนๆกำลังแรงใจที่เพื่อนๆคอมเมนต์ทุกๆการแชร์ทุกๆการกดใจกดไลค์ ก็คือกำลังใจให้จอยเช่นกันค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะที่เป็นกำลังใจให้กัน ให้สรุป อันนี้ก็คือสรุปแล้วแหละ3ใบเนี่ยคือต้อง โอ๊ย <coughs> 3ใบก็สรุปแล้วเนอะ ถ้าภาษาอีสานน่ะ บ่จือบ่ ยังบ่จือยังบ่เข็ดยังบ่หลาบติเขาเฮ็ดมาส่ำนี่เขาเฮ็ดว่าซั่น เขาเฮ็ดให้เจ็บจนว่า เขาตั๋วจนว่าคือบ่ฮักเจ้าของแน่ อันนี้ฝึกนานมากนะกว่าจะได้ภาษาเนี้ย move on กันไปแล้ว ปล่อยไปเถอะ ไม่ต้องเร่งวันเร่งคืนอะไรจะใช่ก็ใช่อะไรจะเกิดก็ให้มันเกิด จบไปแล้วก็คือปล่อยไม่ต้องรอคอยแล้วเพราะว่าตราบใดที่เห็นคุณค่าของตัวเองและตราบใดที่เพื่อนๆที่เข้ามาดูนะคะก่อนหน้าที่จะมาเจอคลิปจอยอ่ะเป็นคนที่รักจริง รักจริงจริงใจจริงจังเป็นคนที่มั่นคงในเรื่องของความรักไม่วอกแวกไม่ใช่สายวอกแวกไม่ใช่สายสัมสอนเอาพูดตรงๆเลย คลิปจะออกได้ปะเนี่ยใช้คำแรงจังเลย ให้มันชัดไปเลย เพื่อนๆเป็นคนที่เลอค่ามากเอาจริงๆใครได้เพื่อนๆไปเป็นคู่อะ ไม่ว่าจะห่างไกลกันมากแค่ไหนไม่ว่าจะ เริ่มจากติดศูนย์หรือว่าเริ่มจากลบ ไม่ต้องห่วง ขอแค่ซื่อสัตย์เพื่อนๆเพื่อนๆไปได้ทุกที่ทุกหนทุกแห่งเพื่อนๆกล้าเผชิญ ทุกสิ่งทุกอย่างร่วมไปกับคือเคียงข้างเคียงคู่เคียงใจคู่ของตัวเองอ่ะคนรักอ่ะ ฉะนั้นแล้วไพ่ออกมาบอกว่า อะไรจะเกิดก็ให้มันเกิด จบไปแล้วก็คือจบไป แล้วที่จะบอกว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้เนี่ย มันยืดเยื้อเรื้อรัง มันเจ็บปวดมาอยู่เงี้ย มันเป็นเราฝ่ายเดียวที่ประคับประคองหรือเปล่า และมันก็เป็นเขาที่เราต้องเข้าใจที่เราต้องให้อภัยเข้ามาโดยตลอดในการที่ปกปิดปิดบังซ่อนเร้นมีเล็กมีน้อยมีคนนั้นมีคนนี้ดึงเราเข้าไปดึงใครเข้ามาอย่างนี้อยู่ตลอดเวลาหรือเปล่า นี่เหรอมันคือความรักแท้ๆที่เราต้องการ เรามีความสบายใจเรามีความสุขกับความรักครั้งนี้ จริงๆใช่ไหม ไม่ได้เหนื่อยเลยใช่ไหม ไม่ได้ร้องไห้เลยใช่ไหม ทุกวันนี้เก็บกดหรือเปล่า ทุกใจตรอมใจระทมใจคืนขมขมขื่นใจ ร้องไห้จนไม่มีน้ำตา ปริปากบอกใครได้เล่า ก็เพราะตัวเองตัดสินใจเองเลือกเองไม่ใช่หรอ ย้ำนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะทุกคน บางคนตกเข้าไปเป็นความสัมพันธ์โลกใบที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้ของเขา ซึ่งคนคนนี้เพื่อนๆมั่นใจเหรอคะว่าเขาจะหยุดที่เพื่อนๆอ่ะ หรือเขาจะมีวันหยุดได้อ่ะ มันไม่ใช่หยุดนักขัตฤกษ์นะ มันไม่ใช่หยุดราชการนะ ที่ผ่านมาเขาไม่เคยสำนึกไม่ใช่เหรอคะ ไม่ว่าจะให้อภัยสักกี่ครั้งเขาก็เห็นความจริงใจของเราความไว้เนื้อเชื่อใจของเราความใจดีของเราเป็นเครื่องมือในการที่เขาเข้าออกในความสัมพันธ์ของเพื่อนๆไม่ใช่เหรอคะ ไม่ใช่แค่เขาอยู่กับเราหรอกที่เขาเป็นแบบนี้เขาอยู่กับใครเขาก็เป็นแบบนี้ เขาไม่ซื่อกับใครหรอกค่ะ เขาไปเรื่อย มันเป็นเรื่องผลประโยชน์หรือเปล่า ผลประโยชน์เรื่อง มันไม่ได้หมายความว่าเฉพาะเรื่องการเงินนะคะ อันนี้เพื่อนๆรู้ดี อีกใบหนึ่งก็ได้เนาะ ย้ำจังเลยใช่ปะคลิปนี้ย้ำใช่ไหม ถ้าใจไม่มั่นคงใจไม่เข้มแข็งพอ คิดถึงเขาตลอดเวลาเลย และเขาก็คิดถึงเพื่อนๆตลอดเวลาเลย คิดถึงคนรักเก่าคิดถึงอะไรที่ดีๆ คิดถึงความทรงจำเดิมๆ ใครคนนี้นะคะต่อให้เขาไปคบกับใครอะสอดอเขาก็เป็นอย่างนี้แหละสอดอไม่เปลี่ยน เปลี่ยนไม่ได้หรอก ที่เขาคิดถึงเพื่อนๆก็เพราะว่าเพื่อนๆเป็นคนที่จิตใจดีเป็นคนที่แบบ เป็นคนดีอ่ะเป็นคนที่รักเขาจริงๆอ่ะ แม้ว่าเขาจะรู้ว่าเพื่อนๆเป็นคนที่รักเขาจริงๆ แต่สิ่งที่เขาตอบกลับตอบแทนเพื่อนๆก็ไม่ใช่ความซื่อสัตย์ไม่ใช่หรอคะ การที่เราคิดถึงใครสักคนหนึ่ง ที่เขาเป็นความสุขของเรา ที่เขาเป็นรอยยิ้มของเรา ที่เขาเป็นไออุ่น อุ่นไอรักของเรา มันไม่ใช่เรื่องผิดเลยนะ การที่เพื่อนๆเป็นคนที่จิตใจดีและให้อภัยคนอื่น ไม่ใช่แค่ว่าคนคนนี้ มันเป็นเรื่องที่ดีงามงดงามมากๆแล้ววันหนึ่งค่ะ รักแท้ที่เพื่อนๆร้องขอ รักแท้ที่ไม่ได้เอาเปรียบรักแท้ที่ซื่อสัตย์ที่จริงใจ คู่รักคู่บุญคู่บารมีคู่สร้างคู่สมคู่ในอดีตชาติ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะทุกคน เมื่อถึงเวลา เมื่อถึงเวลา เพื่อนๆไม่สามารถที่จะหยุดในสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นได้ และสิ่งสิ่งนั้นมันเป็นสิ่งที่ดีงาม มันเป็นสิ่งที่คู่ควร มันเป็นสิ่งที่คู่ควรที่จิตวิญญาณของเพื่อนๆร้องขอและวิงวอนร้องขอมาโดยตลอด ความเจ็บปวดคราบน้ำตา ให้มันเหือดแห้งไปกับคนที่ผ่านมาแล้วกันนะคะ จะไปต่อหรือพอแค่นี้ อยู่ที่จิตใจอยู่ที่หัวใจ